สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิไปเฮ็ดหยังครับ มื้อนี้ภารกิจใหญ่หลวงครับผม นี่ฮะ ย้ายโอ่งครับผม ย้ายโอ่งอยู่บ้านสี่หน่วยนี่ เอาสามหน่วยครับผม หน่วยที่สี่หลบมุมครับผม ย้ายโอ่งสี่หน่วยนี่ไปไว้โรงสีครับผม ปลายนาทางพุ้น นี่ก็เอาน้ำออกไว้เรียบร้อยแล้วครับผม ออกไปแต่เช้าพุ้นพี่น้อง ก็สิขนบัดนี้ คนก็บ่มีบัดนี้ เฮ็ดนำกันสองสามคน กับพ่อกับป๋าโฮมครับผม สามคน อีกผู้หนึ่งอยู่ไสบ่นี่ พ่อผมกำลังเอารถไถมาแล้วครับผม มาเบิ่งว่าภารกิจของเฮานี่สิสำเร็จบ่ครับผม ยังเบิ่งภาพบอกอยู่ว่าสิเป็นจั่งใดต่อไปครับผม นี่ครับ มาเบิ่งครับ น่าสิไปได้แบบใดก็มาลองเบิ่งครับเด้อครับเด้อ ถอดนะครับ ต้องถอดครับ ดับเครื่องเลยครับ ถอดอันนี้ยู้เข้าไปเอาครับผม แม่นแล้ว ถอดเครื่องรถยู้เข้าไปครับผม ถอดอันนี้เลยพ่อนี่ ถอดไอ้สลักตรงนี้ แล้วเขาก็ยู้เข้าไป แล้วก็ยู้เข้าไป แล้วก็เงื้องดากขึ้น
พ่อใหญ่เด้
พ่อใหญ่ไปไสบ่นี่ อ๋อ พ่อต้องยู้รถไถออกไปข้างหน่อยบ่ ป๋าเราไปไสบ่นี่ ไม่เคยรู้ว่ามีพร้อม นะ ก็มาลองเบิ่ง เคลื่อนได้ เกิ่งบ่ บ่เกิ่งนี่ เกิ่งบ่ พ่อสิอยู่ฟัง พ่ออยู่ พ่อสิงัดคือพ่อสิ พ่องัดเด้อ ขึ้นอยู่บ่ พ่อหัวหนักอยู่ดอกเนาะ ลองดูก่อนเนาะ
เดี๋ยวฟัง อันนี้มันหมุนล้อก่อน
ยัง
อันนี้มันหมุนล้อไว้
มันสิไหลดิ
เวลาก็มันจัดนี่
คอยบ่เปลี่ยนผม
สองคนเด้เขาจะได้
บ่แม่นพ่อหนักเด้อ บอกให้
เดี๋ยวฟัง
ไหวบ่
ขึ้นก่อนนะ ขึ้นก่อนเนาะ
ฮะ โอเคแล้ว ไปไป เอ็งสู้เหรอ เฮ้อ
ผมบอกเลย
เฮ้อ ได้แล้ว
ผมบ่
เออ เอาลง
โอ้ หนัก
โอ้ บ่ติง
หนัก หนักอยู่
เอา
เอาแล้ววะ
เออ เอา ไม่ของลูก ไม่ของลูก
ยันเขา ยันเขา เขาไปซื้อเอา เขาซื้อไปเอาทองคำอยู่ในหั่น
อุบิเหตุแล้วบ่ขึ้นได้บ่ได้แล้วป่ะ มันมีระบบหลุดเลยบ่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เตรียมตัวออกเดินทางได้ มาลูมาลูมาลูมาลีแหวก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  ไปเรา โอ้ตาย เสร็จแล้ว ขึ้นไปได้ยังไงครับผม ขึ้นไปได้ยังไง แต่ก็เป็นไปแล้วแบบปลอดภัย ดีนะที่มันไม่แตก ไป ไปเขินเฮ้า สำเร็จลุล่วง
บ่แตก
บ่แตก แต่บัดเนี่ยถ้าเอาลงแล้วจังว่าแล้ว เออ
เอาลงแตก
ไม่ขึ้น ไปยกน้ำช่วยแม่แน่พุ่นน่ะ ไป ไปทำน้ำแป๊บเดียว ฝากแล้วมาเด้อ โอ่งลงก่อน เอาเลยอีกตั้งสามโอ่งพุ่นดอก หมดแล้วครับ ลงสี ลงสีอย่างเป็น ผู้ใดละสีเขา สีเขา สีเขาแล้วห้ามมานำเด้อ สีเขา สีเขา ลงสีเขาด้วยครับ เดี๋ยวเอาไปไว้ เอาไว้นี่บ่ เฮือเอาไว้ข้างหลัง ไปได้อยู่บ่ มันเข้าไปได้อยู่บ่ คือแคบแท้นี่
ได้ หักไปสิ ไปสิ มันมีวิธีเขาเนี่ย เอาใส่ หักเข้าไปได้ เพราะต้องได้ ลองดู
ข้างเขาก็แคบๆครับผม ไหนมาเนาะ นี่เนาะ มันขึ้นหน่อยแท้ละ เอา มาได้ก็ได้ พี่น้อง ได้ก็ได้ คันบ่ได้ก็ตกสระเขาแล้ว มีสองอย่าง แม่นครับผม รอมาก่อน มา ได้หือบ่ได้ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมอง เพราะในห้องมีหอยปูปลา กับกาบ ความสูง
สูงวางเนี่ย นิด
ความสูง
เอาไป 2 เมตร 50 รถเท่าไหร่ รถไม่เมตร เมตรอัน เมตร 20
ต่ำกว่าอยู่
ไหนต่ำ
อันนี้ต่ำกว่า ได้อยู่พ่อ ไปได้อยู่ ไปได้อยู่ มาได้ มาได้ วัดเบิ่งแล้วได้ นี่ได้ลุงโฮมยังวัดอยู่นี่เด้
นี่เด้
ขออะไรลุงโฮม
นี่ขวาน
มองบักบักน่ะ พอดีโพดแล้ว
ตอนนี้เป็นคู่ได้อยู่หม่อง คู่กับวิทย์เนาะ วิทย์อยู่ดอก
2 เมตร 30 ได้ป่ะ
อันนี้มัน 2 เมตรเท่าไหร่
ได้หรอก มันบ้าน 2 เมตร 50
ลองวัดเบิ่งนะ
กว้างมันนะ ความกว้างมันนี่นะ
ความกว้างมันได้แล้วรถไถ
30
เมตร 6
อันนี้เมตร 80 เลย
ได้อยู่
เอาคนออกกัน
เบิ่งได้สูงดู
สูงนะ
สูง สูงเมตร 50
แล้วก็ไปวัดใส่ของลุงโฮมเบิ่ง
ซ้ำกันนี่ล่ะ
2 เมตร 25
ไม่ 25
24 ซะ เอา 23 เอา 20 ละ สมัย 20 ละ เพื่อ
ได้ อันนั้น 2 เมตร เอาเมตรกว้างนะ เข้ามา เข้ามา
แก้ผ่านตัวลง
แก้ผ่าน เดี๋ยวดึงสั้น เดี๋ยวดึงสั้น
เป็นหยัง
เอาลงรถ เอาลงรถ กดลงซื่อนี่
กดลงซื่อบ่
เนี่ย กดลง บ่ขาดหรอก รถเหยียบไป
เงินหลายเที่ยว โอ้ แกดู ปังเอ้ย ปัง
ปองใส่ปองไปขนของลงยายซี่อยู่นะ
แง่ ของเอิง
ยายซี่มาง่ายดิ
บ่ คนลงแห้ง
มันเป็นหยังเขาอยู่ออกอย่างเลยเพราะ <laughs> ผมร้องทำไมเนี่ย
มันใส่ปัญหา มันบ่มีแนวใส่เลย ใส่ของมือเลยนะ
อืม
มันเสีย เสียเสีย มีครูอยู่ มันกินดีแต่ว่าแม่มาบ่มาเลย
เพิ่นบีบแตรเอิ้นเด้ ให้ไปขนของส่งซอยพวกมาสิบ่ไปซ้ำ
กินดีแต่เป็นกอง
ติดกาวแล้วบ่เดี๋ยว
เอาติดแล้วลูก เคาะเอาแม่ เคาะเอา
นี่พ่อ หาเนี่ยมันหนีบรุ่นนี้
เคาะได้อยู่
ไป เดี๋ยวขี้เข้ามาไปนี่ เอ๊ะ
โอ้ แม่งเลยแตกซ้ำ
คือบ่ทนแท้
มันแพง
ฮะ
ตัวละเป็นพันเลยเนี่ย
ตัวเดียว
รถแตกไปก่อน โอ้ กาวที่ตรงนี้ มันจะใส่กาวอันนี้ ข้าไปตรงนี้
ก็แตกพอดีครับ พอดีเนี่ย
กาวเนาะ เนาะ
กาวติดตัว
กาวติดตัวซื้อ
บ่ โอ้ สมพอนึกว่าแตก
เป็นกาวฮ้อนตัวนี้
เขาก็เอานั่น เอาลวดอะ จิ้มความฮ้อนแล้วก็เสียบจิ้มจิ้มจิ้มลง
มึงยางไปเที่ยวพื้นที่ลูกป้องกัน
ได้ละ
มันเป็นแต่ไปได้บ่ลูก มันไม่กล้าอยู่บ่
บ่ค่าบ่ของดอก สบาย มาเลย
แต่ดูแต่หลายปีแล้วล่ะ แต่หลายสมัยแล้ว
บ่ของ บ่ของบ่ค่ายัง ไอ้เจ้าอูด อูด อูด ไอ้เจ้าอูด ไอ้เจ้าอูด ไอ้อูด ไอ้จัมโบ้ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับ รอดหรือไม่รอดครับผม รอดหรือไม่รอด น่าจะรอดนะครับผม ดูก่อน ได้อยู่ได้อยู่ เออ ได้ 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 ค่อยๆ ค่อยๆ โอ้ย โอเคเลย รอดเลย สบายไปเลย ข้างๆ ก็โอเค เหลือหลายมาเลย หักน้อยเดียวนึง
หักก็บ่
บ่หัก เอียงหัก ไม่เอียงน่ะ เพราะรถมันหนักอยู่บ่ สบายครับ คุณบุญช็อก เขาเก่งอยู่แล้ว เบาๆ ครับ เบาๆ เฮีย พ่อไปว่างไปใส่ มันจะขึ้นได้บ่ล่ะ เอาลงไปนะมูนี่บ่ ค่อยง่ายนี่ เอาลงไปนี่ พ่อนี่ เอาลงไปอีก โอเค พ่อจอด จอด นี่ เอาลงไปนี่แหละเนาะ เอาลงไปนี่เนาะ มันจะได้ตามลงนี่เลย ลงโฮมนี่
บ่ได้หรอก เอียงหลายโพด
ยังมื้อนี้เฮาค่อยกิ่งใส่กันแปวเนาะ เฮาเอาลงมานี่ เฮาค่อยกิ่งใส่กันเอา ไปเอาไปใส่นี่
มันมากันเอาลงมันมากันเมื่อแล้ว
เอาลงยากก็ได้
ได้ปะ
เอาลงไล่แค่นี้บ่ ลุงพ่อมันลงไล่ข่างบ่
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวคนเอาของไว้ข้างในอีก
เอาลงคู่นี่
ค่อยกิ่งมากก็ได้ดอกเอาล่มของมันง่ายกว่านะ
นี่พ่อ
แล้วเดี๋ยวลงมองเลยเนาะ
เอาที่ลงคู่นี่
คือเอาตั้งไว้เครื่องพี่บ่
บ่ได้ตำแหน่งที่ตั้งยาวเนาะ
เป็นหยังไม่ขึ้น ปลากล้วยหยังเขานี่
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าบ่นี่ งามเลยเนาะ ปลูกได้โดนไปได้เราไม่ขึ้น
ปลูกแต่เพื่อนไหนมา
บ่
เดี๋ยวว่า
มันหลายเดือน กินโมนี่ปลูกข้าวโพด
งามบ่ตะกี้
ข้าวโพดโคตรงามงาม
บ่
ว่าเก็บไปกินเบิดแล้ว
ตัวสีดำมันบ่
แม่น ตัวสีดำ ข้าวโพดเขากำเลย
พ่อพ่อพ่อ
โพดข้าวเหนียว
เอาให้เซินผู้ไทยคนนี้ก่อนลง
ได้บาท
ตั้งไว้เนี่ย
นะ
ตั้งไว้พูด ไม่ได้พูดเลย ไก่พูดเลยเนาะ ไว้ไหนกันแล้วสั่งงานต่อ
เอาปลดอันนี้ออกไปนี่ปลดข้อรถ
หายางมาแม่
หายางมาอย่าง มันจะลงกับดับลง
ป่ากล้วย
เดี๋ยววิ่งกันไปเนาะ
นี่หรือยัง
กดแล้วดีคน
ปลดมันสิขึ้นเทิงเขาลงใส่ขึ้นเทิงเขาปลดนี่ ถ้าเราปลดนี่ไปเลยนี่ มันสิ
ต้องโตอยู่เห็นนั่นเครื่องอยู่เครื่องหวานอยู่ เฝ้าปลดเถอะมันนั่น
ลูกมาจับไปไหม
เฝ้าเนาะ เฝ้าปลด เอาไปประมาณนี้เป็น
อย่างมันดีดลงข้างหลัง มันว่ามันสิดีดลงหลังมัน
มันขับซาเล้งเป็นอยู่บ่
ไม่ขึ้น
กว้างเป็นอยู่บ่
เป็น
ไป เดี๋ยวยางรถ
ซาเล้งพ่อ คนขับบ่เป็นถ้าซาเล้งพ่อ
เดี๋ยวซาเล้งไผเห็นนะ
ต้องซาเล้งที่บ่มีคลัตช์
เดี๋ยวยางเก่าอยู่นั่นสองเส้นมาใส่
ทุกบุญไปเอายางที่เซน
โอ้ย อยู่หั่นยางรถเราหั่นน่ะ ห้องอันนั้นอยู่สิงัดเอาอยู่ว่างหั่น ห้องตู้เย็นห้องอันนั้นอยู่หั่น
เอาลงดีมายังหรอเนาะ มีอย่าง 5% บ่
สิเบิดแล้วเหลือ 5 นาที
เหลือ 5 นาที มันสิเบิดแล้วนะ อ้าว ใกล้แล้ว หาวิธีเอาลงกันครับผม วิธีเอาลงของเขา น่าสิยากอยู่ดอก เอาขึ้นก็ยาก เอาลงก็ยากวันนี้ เอาลงมันบ่ยากดอกพ่อ เอาลงคือเก่าหั่นล่ะ เอาไม้งัดไว้อะ
โอ้ย แตกยิ้มคืออีพ่อเว้าตัว
เนาะ
แม่บอกว่าแต่มันแตกกระทิง
เนาะ คือว่าซั่น คือว่าแตกกระทิมซั่นนะ
โอ้ย แต่อยู่พุ่นนะ เดินบ้านพุ่นนะ โอ้
เอาว่างได้ค่ะ
เนี่ยลุง
เลื่อนมาให้เก่าหันบ่
อันนั้นมา
เฮ้ยสิปลดข้ออยู่บ่ ปลด
ปลดตัว
เออเอาไม่ขึ้นออกไป
ว่าปลดว่าอะไรว่าปลดเดี๋ยวเอานี่ก่อนมาดู
ปล่อยไปอันนี้ไม่ต้องใส่มัน
มีแต่ล็อกคือเก่าล็อกไว้มึงดูปังขาน่ะ อย่าบ่
เอาด่างมางุ่มน้ำใหม่เด้อ
งมก็ได้
ต้องงุ่มเดี๋ยว
บ่เป็นคน
ยุ่งเดี๋ยวยุ่งลงมา แล้วก็ลูกน้ำยุงลาย
มาแล้วว่าคนของลง
แล้วแม่ก็ยากอีกโอ้ยแล้วเบิดแล้วลูกไปยุกแป๊บเดียวนึง
ฮะ
สาคนของ
ของอีกได้แล้วได้
น้ำ
เจ้าปลา ได้ความ
โอ้ยก็ยังว่ามืออื่น
ไม่จะมือเดือนถึงไง
มาแม่สิออกหาเดินสาย
เขาอยู่บ้าน ดีเลย ว่าใส่เฮาใส่ตัวนี้ไปเวลางบลงปล่อยไม้ออกไม้
ไม่เลยไม่ เอาถาไม้ทางนึงทางนึงมันหุบเขาแม่
แล้วเราบ่ลง แต่ว่าตาตับ เอาไป ย่างไปย่างไป
ไป
นี่อย่ามาเข้าไปใกล้
อย่างนี้นี่ใกล้ๆกัน
เข้าไปอยู่ใกล้ๆ
เอาสายพานลงเอาสายพานลง
ภาษาสำนีซื้อ
จะเฝ้านี้จะบังก้อน
เอาลงมา
ฟังเลยฟังเลย
บึ้มเลย โอเค
ขั้นตอนการเอาโอ่งลง
บอกว่าคนทั้งนั้นเฝ้าไป
ใส่เราบ่รออย่างเอาได้มาเออ
ได้แล้ว
ใส่แล้วใส่แล้วพ่อ
พี่ว่าอยู่ฟังพี่บ้างฟังพี่บ้าง
ไปรับทั้งคนเด้อ
เดี๋ยวฟังพี่เลย
นี่หยัง
มาอยู่ฟังพี่มาอยู่ฟังพี่ คล้องไว้อยู่เลยคล้องไว้อยู่เนี่ย คล้องไว้อยู่
ผมสีดันมันทางหลังน้ำมีดันมันค่อยๆลงมาน้ำ
ลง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 มา
นี่นี่ค่อยมาลงเลยไปไปอีก มาดับมาดับโอเคถึงดีแล้วโอเคลงตัวมามาดิห้ามากึ่งน้ำกันมาดิ
บ่ได้แล้วกันบ่นั่น
มากึ่งปิดไปพี่ ออกในซ้ายนี่พี่พ่อ ออกนี่ ดึงออกไป เอารถไถออกมานี่
เอาสยามเลย
ดีดข้างกันไป
มันบ่ได้นั่น บ่มีผู้ใดหับไว้ทั้งคนนี่
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ได้บัตรเนี่ย
เอ้า เกือบ
ปั้นไปที่บ่
เดี๋ยวตั้งอยู่
ที่ตั้งนี่ ตั้ง
ตั้งนี่ ตั้งนี่ละ ฮะ ใกล้ๆ ตั้งนี่ก่อน เอาลงมา
งามคุ้มเลย
เว้ยมาพี่นะ เอามาตั้งนี่รถ
บ่ นี่บ่นู่นนี่เนาะ
แล้วก็สูดไป แล้วก็สูดไป
บันมา บันมา
เอารถนี่ก่อน
ฮะ เอาเว้ย เว้ย หัน
หัน เว้ยมาเถอะ
บ่ เอา
เอาเว้ยมา จะหันบ่
อย่ามันแตกแล้ว
มันค่ายางอยู่
ตัวสุกกดน้ำตัว นี่เอา เอา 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 อีก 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 อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง เออ เอา พอบัดนี้ เอา
ตั้ง โอ้ย โกโปรหลุด
หลุดไส ตกบ่ มันเป็นทางแล้วบ่
บ่
เอาเสียนมาบัดนี้
เอาไป
เอา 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 เอา
เสียงอะไรวะ
ปิดคลิปไปเถอะ ปิดคลิป มา มันค้าง มันอยู่บ้าง